มีคำในภาษากรีกที่สื่อถึงความรัก4แบบได้แก่ อากาเป้ ฟิเลีย อีรอส และสเตอร์เก โดยแต่ละคำมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป และมีการผสมปนเปในด้านความสัมพันธ์แต่ละประเภทตามบริบทที่เหมาะสม ตามคำสอนของพระเยซู ยอห์น 13 ข้อ 34 ถึง 35 เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่ท่านทั้งหลายคือให้ท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน เรารักท่านทั้งหลายมาแล้วอย่างไรท่านทั้งหลายจงรักซึ่งกันและกันด้วยอย่างนั้น โดยสิ่งนี้คนทั้งปวงจะทราบว่าท่านทั้งหลายเป็นสาวกของเรา ถ้าพวกท่านมีความรักต่อกันและกัน 1 ยอห์น 3 ข้อ 18 ลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูด และด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง นี่คือคำอธิบายของความรัก4แบบ 1. อากาเป้เป็นคำนามที่แสดงถึงความรัก ในขณะที่อากาเผาเป็นคำกริยาที่แปลว่ารัก 1 ยอห์น 4 ข้อ 8 ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก อากาเป้เป็นความรักในระดับสูงสุด ปรารถนาดีน่านับถือซื่อสัตย์มุ่งมั่นมีเมตตากรุณาไม่เห็นแก่ตัว ยินดีเสียสละด้วยความเต็มใจ ทำดีมีศีลธรรมและไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่บริสุทธิ์ทรงพลัง ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือแสวงหาผลประโยชน์ใดๆ เป็นความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ หรือความรักของมนุษย์ที่มีต่อพระเจ้า หรือเป็นความรักระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันก็ได้ และอีกประเด็นหนึ่ง เป็นความรักในอะไรก็ตามที่ไม่บริสุทธิ์ จนมนุษย์ยอมตายถวายชีวิตให้สิ่งนั้นได้ เช่นรักในทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงวัตถุสิ่งของรวมถึงตัวเองและโลก มัทธิว 6 ข้อ 24 ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่งและรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือเขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ยอห์น 3 ข้อ 19 และนี่คือการปรับโทษนั้น คือว่าความสว่างได้เข้ามาในโลกแล้ว และมนุษย์ได้รักความมืดแทนที่จะรักความสว่างเพราะการกระทำทั้งหลายของพวกเขาชั่วร้าย ยอห์น 12 ข้อ 43 เพราะว่าเขาทั้งหลายรักการสรรเสริญของมนุษย์มากกว่าการสรรเสริญของพระเจ้า ยกตัวอย่างความรักแบบอากาเป้ที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ ยอห์น 3 ข้อ 16 เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกยิ่งนัก จนพระองค์ได้ประทานพระบุตรที่บังเกิดมาองค์เดียวของพระองค์ เพื่อผู้ใดก็ตามที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ 1 ยอห์น 3 ข้อ 1 ดูเถิดพระบิดาโปรดประทานความรักเช่นไรแก่พวกเรา ที่พวกเราจะถูกเรียกว่าบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เหตุฉะนั้นโลกจึงไม่รู้จักพวกเราเพราะว่าโลกมิได้รู้จักพระองค์ ความรักแบบอากาเป้ที่มนุษย์มีต่อพระเจ้า วิวรณ์ 2 ข้อ 4 แต่อย่างไรก็ตามเรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้าง เพราะว่าเจ้าได้ละทิ้งความรักแรกนั้นของเจ้าเสีย มัทธิว 22 ข้อ 37 พระเยซูตรัสกับเขาว่า ท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน ด้วยสุดใจของท่าน และด้วยสุดจิตของท่านและด้วยสิ้นสุดความคิดของท่าน ความรักแบบอากาเป้ระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ 2 โครินธ์ 2 ข้อ 4 เพราะว่าข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงพวกท่านด้วยความยากลำบาก และระทมใจอย่างยิ่ง รวมทั้งน้ำตาไหลมากมาย ไม่ใช่เพื่อจะทำให้พวกท่านทุกโศก แต่เพื่อให้ท่านรู้จักความรักมากมายที่ข้าพเจ้ามีต่อท่านทั้งหลาย 2 เทสโลนิกา 1 ข้อ 3 พวกเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพวกท่านอยู่เสมอ พี่น้องทั้งหลายตามที่สมควรเพราะว่าความเชื่อของพวกท่านจำเริญขึ้นอย่างเหลือล้น และความรักของพวกท่านทุกคนที่มีต่อกันและกันก็มากมาย มัทธิว 5 ข้อ 44 แต่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า จงรักบรรดาศัตรูของพวกท่านจงอวยพรคนเหล่านั้นที่สาปแช่งพวกท่าน จงทำดีแก่คนเหล่านั้นที่เกลียดชังพวกท่าน และจงอธิษฐานเพื่อคนเหล่านั้นซึ่งปฏิบัติต่อพวกท่านอย่างเหยียดหยามและข่มเหงพวกท่าน นี่คือความรักแบบอากาเป้ที่เต็มไปด้วยการเสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่นมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ถึงแม้จะไม่รับคำชมหรือคำขอบคุณ แต่เราทำตามอย่างพระคริสต์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือผลที่ตามมา ซึ่งอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่เราทำด้วยใจแน่วแน่เพราะความดีที่มาจากข้างใน หากเรายังไปไม่ถึงมาตรฐานของพระเจ้า ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราให้ทำได้ เพราะความรักแบบอากาเป้เป็นพลังนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เพื่อเราจะรักพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์รวมถึงผู้เชื่อด้วยกันด้วยความรักแบบอากาเป้ โรม 5 ข้อ 5 และความหวังมิได้ทำให้เกิดความละอาย เพราะว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลออกมาในใจของพวกเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งได้ประทานให้แก่พวกเราแล้ว 2. ฟิเลีย ฟิเลโอเป็นคำกริยาแปลว่ารัก ส่วนฟิเลียเป็นคำนามแปลว่ามิตรภาพหรือความรักใคร่ ความรักแบบฟิเลียในพระคัมภีร์หมายถึง มิตรภาพอันลึกซึ้งหรือความรักแบบพี่น้อง ซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือให้ความเคารพซึ่งกันและกัน มีค่านิยมที่เหมือนกัน ในสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น มีความผูกพันห่วงใยใกล้ชิดสนิทสนมกันอย่างอบอุ่นลึกซึ้งเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เป็นความรักที่ทรงคุณค่ามากในด้านมิตรภาพ เป็นความรักแบบเพื่อนแท้ที่เราสามารถใช้เวลาระบายความในใจคุยได้ทุกเรื่อง เก็บความลับได้ดี ไม่หักหลัง ไม่นินทาว่าร้ายประสงค์ดี เป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเราในเวลาที่ยากลำบากไม่ทอดทิ้งกัน เพื่อนเหล่านี้จะอธิษฐานเผื่อเพื่อนเสมอ และคอยให้กำลังใจในยามที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเผชิญกับความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้าหรือในความรู้สึกผิดหวังท้อแท้ล้มเหลว เขาจะเป็นเพื่อนคุณไปตลอดไม่ว่า จะอยู่ในสถานการณ์ไหนขึ้นสูงลงต่ำทั้งบวกหรือลบคือเป็นเพื่อนที่เสริมสร้างไม่ใช่ให้ต่ำลงหรือล่มจม ความรักแบบฟิเลียจะแตกต่างจากความรักแบบอากาเปและอีรอส แต่ในเชิงคุณค่าเกือบเท่ากับอากาเป้เช่นอากาเป้คือศีรษะ ฟิเลียคือหัวใจ ยกตัวอย่างความรักของพระเยซูต่อสาวกและคนอื่นๆ ยอห์น 20 ข้อ 2 แล้วเธอจึงวิ่งและมาหาซีโมนเปโตรและมาหาสาวกอีกคนนั้นผู้ที่พระเยซูทรงรัก และกล่าวแก่เขาทั้งสองว่า พวกเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์แล้ว และพวกเราไม่ทราบว่าพวกเขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ยอห์น 11 ข้อ 36 แล้วพวกยิวจึงกล่าวว่าดูเถิดพระองค์ทรงรักเขาเพียงไร พระเจ้าทรงรักมนุษย์ ยอห์น 16 ข้อ 27 เพราะว่าพระบิดาเองก็ทรงรักท่านทั้งหลาย เพราะท่านทั้งหลายรักเราแล้ว และเชื่อแล้วว่าเราได้ออกมาจากพระเจ้า วิวรณ์3ข้อ19 เรารักผู้ใดก็ตามเราก็ว่ากล่าวและตีสอน เหตุฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจเสียใหม่ พระบิดาทรงรักพระบุตร ยอห์น5ข้อ20 เพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตร และทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นสิ่งสารพัดที่พระองค์เองทรงกระทำ และพระองค์จะทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นบรรดางานที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกเพื่อท่านทั้งหลายจะประหลาดใจ มนุษย์รักพระเจ้า 1 โครินธ์ 16 ข้อ 22 ถ้าใครไม่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ขอให้คนนั้นเป็นที่แช่งสาปขอองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด ความรักแบบฟิเลียระหว่างมนุษย์กับมนุษย์และสิ่งอื่น ทิตัส 3 ข้อ 15 คนทั้งปวงที่อยู่กับข้าพเจ้าฝากความคิดถึงมาอย่างท่าน จงทักทายประสัยคนทั้งปวงที่รักพวกเราในความเชื่อนั้น ขอพระคุณดำรงอยู่กับพวกท่านทุกคนเถิดเอเมน เขียนถึงทิตัสผู้ได้รับการเจิมให้เป็นผู้ดูแลคนแรกแห่งคริสตจักรของชาวครีตจากเมืองนิโคบุรีแคว้นมาซิโดเนีย ยอห์น 15 ข้อ 19 ถ้าท่านทั้งหลายเป็นของโลก โลกก็คงจะรักผู้ซึ่งเป็นของโลกเอง แต่เพราะท่านทั้งหลายไม่ใช่ของโลก แต่เราได้เลือกท่านทั้งหลายออกจากโลกแล้วเหตุฉะนั้นโลกจึงเกลียดชังท่านทั้งหลาย มีคำกรีกอีกคำคือ ฟิลาเดลเฟียแปลว่าความรักพี่น้องหรือความรักของพี่น้องคริสเตียน มาจากคำว่าฟิลอสที่แปลว่าเพื่อนรัก ความรักแบบฟิลาเดลเฟียอธิบายถึงความรักใคร่ในการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ที่ผู้เชื่อมีต่อกัน สะท้อนให้เห็นถึงความรักผูกพันในครอบครัวของผู้เชื่อระหว่างสมาชิกในชุมชนคริสเตียน เป็นศูนย์กลางของคำสอนด้านจริยธรรมในพันธสัญญาใหม่ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความรักและความสามัคคีภายในชุมชนคริสเตียน คำนี้ปรากฏในข้อพระคัมภีร์สำคัญหลายตอน โดยเน้นย้ำถึงความคาดหวังที่ว่าผู้เชื่อควรแสดงความรักที่ลึกซึ้งแบบครอบครัวต่อกันซึ่งคล้ายคลึงกับความรักที่พี่น้องมีต่อกัน โรม 12 ข้อ 10 จงรักกันและกันด้วยความรักฉันพี่น้องในการให้เกียรติจงแสดงความเคารพต่อกันและกัน ฮีบรู 13 ข้อ 1 จงให้ความรักฉันพี่น้องมีอยู่ต่อกันเสมอไป 1 เทสโลนิกา 4 ข้อ 9 แต่เกี่ยวกับความรักแบบพี่น้องนั้นพวกท่านไม่จำเป็นต้องให้ข้าพเจ้าเขียนถึงพวกท่าน เพราะว่าพวกท่านเองก็ได้รับคำสอนจากพระเจ้าแล้วว่าให้รักซึ่งกันและกัน 1 เปโตร 1 ข้อ 22 โดยเห็นว่าพวกท่านได้ชำระจิตใจของพวกท่านให้บริสุทธิ์แล้วในการเชื่อฟังความจริง โดยทางพระวิญญาณจนมีความรักต่อพวกพี่น้องอย่างจริงใจพวกท่านก็จงรักซึ่งกันและกันด้วยใจที่บริสุทธิ์อย่างกระตือรือร้น สรุปความรักแบบฟิเลียเล็งถึงมิตรภาพที่ลึกซึ้งและมีความหมาย ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยผิวเผิน หรือเป็นแค่คนรู้จักแต่ไม่สนิท ความรักแบบฟิเลียจะเป็นรักแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่เคียงข้างกันและกันไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดหรือแย่ที่สุด ยกตัวอย่างความรักแบบเพื่อนแท้ระหว่างดาวิดและโจนาธาน 1 ซามูเอล 18 ข้อ 1 และต่อมาเมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วจิตใจของโยนาธานได้ผูกพันกับจิตใจของดาวิด และโยนาธานก็รักเขาเหมือนจิตใจของตนเอง 1 ซามูเอล 18 ข้อ 3-4 แล้วโยนาธานกับดาวิดได้ทำพันธสัญญาไว้เพราะท่านรักเขาเหมือนจิตใจของตนเอง และโยนาธานได้ถอดเสื้อคลุมยาวที่อยู่บนตนออกและมอบเสื้อนั้นให้แก่ดาวิด และบรรดาเครื่องแต่งตัวของตนแม้แต่ดาบของตน และคันธนูของตนและเข็มขัดของตน 3. อีรอสหมายถึงความรักทางกายหรือทางเพศ ความรักโรแมนติกเป็นของขวัญจากพระเจ้า และมีอยู่ตั้งแต่แรกสร้างโลก พระเจ้าเห็นว่าการที่อาดัมอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องดีต้องมีคู่อุปถัมภ์ด้วย จึงสร้างเอวาขึ้นมา และความรักในชีวิตสมรสนี้พบในหนังสือเพลงโซโลมอน เพราะเป็นการแสดงออกถึงความสนิทสนมในด้านความสัมพันธ์ที่ดีงามงดงาม คำว่าอีรอสใช้กันในโลกที่พูดภาษากรีกในสมัยพันธสัญญาใหม่ โดยคำนี้ไม่พบในพระคัมภีร์ใหม่ แต่อย่างไรก็ตามแนวคิดเรื่องความรักทางกายซึ่งแสดงออกในบริบทของการแต่งงานพบและยืนยันในพันธสัญญาใหม่ เช่น 1 โครินธ์ 7 ข้อ 8 ถึง 9 เหตุฉะนั้นข้าพเจ้ากล่าวแก่คนที่ยังไม่แต่งงาน และพวกหญิงม่ายว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเขาถ้าพวกเขาอยู่เหมือนอย่างข้าพเจ้า แต่ถ้าพวกเขายั้งใจไม่ได้ ก็จงให้พวกเขาแต่งงานเสียเถิด เพราะว่าการแต่งงานเสียก็ดีกว่ามีใจเร่าร้อน ฮีบรู 13 ข้อ 4 จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากมลทิน เพราะคนที่ประพฤติผิดทางเพศ และคนที่ล่วงประเวณีนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษา แนวคิดเรื่องแรงดึงดูดทางกายภาพพระคัมภีร์ไม่ได้มองความรักแบบอีรอสในเชิงลบเนื่องจากการที่สามีภรรยาแต่งงานกันก็เพราะทั้งคู่รักกันเป็นหนึ่งเดียวกัน อีรอสจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาแข็งแกร่งขึ้น บางท่านเข้าใจผิดว่าอีรอสคือความปรารถนาทางเพศที่ไม่ดีสกปรกเป็นแค่ความใคร่ไม่บริสุทธิ์และยังมีกิเลสอยู่ หรืออีกขั้วอีกฝั่งคือนำมาใช้ในทางที่ไม่ดีสุดโต่งเลยเถิดเกินขอบเขต แต่พระคัมภีร์เน้นย้ำอีรอสควรใช้ในบริบทการแต่งงานของคู่สมรส สามีเดียวภรรยาเดียวเท่านั้น จึงไม่ใช่เรื่องบาปชั่วหรือไม่บริสุทธิ์แต่อย่างใด การแต่งงานที่ประสบความสำเร็จ และเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า นั่นคือการผสมผสานระหว่างความรักแบบอีรอสอากาเป้และฟิเลีย ถึงแม้ว่าความรักแบบอีรอสจะไม่มีอะไรที่เป็นบาปโดยเนื้อแท้ แต่โดยธรรมชาติบาปของมนุษย์ ก็สามารถทำผิดบาปได้ง่ายๆในเรื่องนี้ เพราะอีรอสเน้นไปที่ความรู้สึกทางเพศเป็นหลัก ส่วนสตอเกฟิเลียและอากาเป้จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างสุจริตใจเป็นหลัก โดยไม่มีความใคร่หรือเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ยกเว้นความตกต่ำด้านศีลธรรมและระดับจิตใจส่วนบุคคล โคโลสี 3 ข้อ 5 เพราะฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยในตัวท่านคือการล่วงประเวณีการโสโครกราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภซึ่งเป็นการบูชารูปเคารพ หากใช้อีรอสในทางที่ผิดก็จะนำไปสู่ความเสื่อมทรามวิปริตผิดศีลธรรม และสามารถทำลายล้างได้ หากอีรอสนำไปใช้ในทางที่ถูกก็งดงามสวยงามดีงาม ดังนั้นเราต้องถวายเกียรติพระเจ้าด้วยร่างกายนี้ไม่สุดโต่งในด้านใดด้านหนึ่ง 2 โครินธ์ 12 ข้อ 21 ข้าพเจ้ากลัวว่าเมื่อข้าพเจ้ามาอีกพระเจ้าจะทรงให้ข้าพเจ้าต้องอับอายต่อหน้าพวกท่าน และข้าพเจ้าจะต้องโศกเศร้าที่หลายๆคนทำผิด และไม่ได้กลับใจจากมลทินจากการล่วงประเวณี และจากการลามกที่พวกเขาทำอยู่นั้น 1 เทสะโลนิกา 4 ข้อ 7 เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกพวกเราให้มาสู่ความลามก แต่ให้มาสู่ความบริสุทธิ์ ยกตัวอย่างความรักแบบอีรอสในชีวิตของยาโคบและราเชล ปฐมกาล 29 ข้อ 17 ถึง 18 เลอานั้นมีดวงตาอ่อนโยนแต่ราเชลนั้นสละสลวยและเป็นที่ชื่นชอบอย่างยิ่ง และยาโคบรักราเชลและกล่าวว่าข้าพเจ้าจะรับใช้ท่าน7 ปีเพื่อจะได้ราเชลบุตรสาวคนเล็กของท่าน ปฐมกาล 29 ข้อ 20 และยาโคบก็รับใช้7 ปีเพื่อจะได้ราเชลและปีเหล่านั้นเป็นเหมือนน้อยวันแก่เขาเพราะความรักที่เขามีต่อเธอ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความหลงใหลที่ยาโคบมีต่อราเชล รวมถึงแรงดึงดูดทางกายอย่างเสน่หาและความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่มีต่อเธอ สิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบที่เราพบในความรักแบบอีรอส 4. สเตอร์เก เป็นความรักผูกพันที่เกี่ยวข้องกับสายสัมพันธ์คนในครอบครัวเหมือนกับรักผูกพันทางสายเลือด เช่นความรักระหว่างพ่อแม่ลูกพี่น้องหรือเครือญาติ ซึ่งเป็นความรักแบบญาติพี่น้อง ถึงแม้ว่าคำนี้จะไม่พบในพระคัมภีร์ แต่ก็มีตัวอย่างให้เห็นเช่นความรักของมาธาและมารีที่มีต่อลาซารัสน้องชาย ความรักของอับราฮัมที่มีต่ออิสอัค ปฐมกาล 22 ข้อ 2 และพระองค์ตรัสว่าบัดนี้จงพาบุตรชายของเจ้า บุตรชายคนเดียวของเจ้าคืออิสอัค ผู้ที่เจ้ารักและเจ้าจงไปยังแผ่นดินโมริยาและถวายเขาที่นั่นเป็นเครื่องเผาบูชาบนภูเขาลูกหนึ่งซึ่งเราจะบอกเจ้า สรุป พระเจ้าสร้างความรักทางเพศคืออีรอส เพื่อแสดงออกในชีวิตแต่งงานระหว่างสามีและภรรยา ต่อจากนั้นก็มีความรักแบบสตอเก ซึ่งเป็นความรักระหว่างคนในครอบครัว อีกทั้งพระเจ้ายังทรงสร้างให้เรามีความรักที่เชื่อมโยงกับเพื่อนด้วย นั่นคือฟิเลียซึ่งเป็นรักแบบเพื่อนพี่น้องในมิตรภาพที่ดีเพื่อสร้างชุมชนสังคมที่มีคุณภาพ และมีความรักแบบอากาเป้คอยเป็นกาวประสานระหว่างทุกกลุ่มคนเข้าด้วยกัน โรม 8 ข้อ 28 และพวกเราทราบว่าทุกสิ่งทำงานด้วยกันเพื่อให้เกิดผลดีแก่คนทั้งหลายที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่เป็นผู้รับการทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นความรักของคริสเตียนเป็นความรักในแบบของพระเจ้าซึ่งเน้นในด้านการปฏิบัติมากกว่าความรู้สึก ซึ่งพบได้จากความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงสั่งให้ผู้เชื่อรักคนอื่นไม่ว่าเราจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม เพราะความรักชนะทุกสิ่งความจริงเสริมสร้างขึ้นฉลาดแต่ไม่มีพิษภัย 1 ยอห์น 4 ข้อ 20 ถึง 21 ถ้าผู้ใดกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าและยังเกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่เขาแลเห็นแล้ว เขาจะรักพระเจ้าที่เขาไม่เคยเห็นอย่างไรได้ และพระบัญญัตินี้พวกเราได้มาจากพระองค์คือให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย